อะไรนะคะ เขียวเสวยอย่างเงี้ยโห ขนมปี๊บโบราณน่ะทุกคนเนี่ย สิ้นสุดการกักตัวของการติดโควิดนะคะ วันนี้ออกบ้านได้ค่ะ ความจริงออกได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ ก็เลยไม่มีห้างร้านไหนเปิดค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ
Agnata.
เดี๋ยวปลุกอัญญาดา
Bonjour.
อัญญาถึงแล้ว ไปกินไหมแมคโดนัลล์ เจ็บที่ไหน อ๋อ ตัวนอนเอียงอย่างนี้ไง ใช่ไหมคะ
Allez hop, on va manger.
มาเร็ว อะไรนะคะ ไปไหมอ่ะ ตัวไม่หิวข้าว
ไม่อยู่ข้าว
งั้นพาป๊าป๊าไปกินเนาะ พาป๊าป๊าไปกินข้าว
ป๊าป๊าอยู่ข้าวมาก
ป๊าหิวข้าวโอเค เราพาป๊าป๊าไปกินอัญญาดากินมาการองไหมล่ะ เอามาการองเนาะ
Voilà.
โอเค ไปค่ะน้องอัญญาดาจะกินมาการอง แม่ก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่หรอกค่ะ กินข้าวเหนียวกับต้มแซ่บมาแล้ว ไปหาของหวานกินกันค่ะทุกคน ไปดูว่ามีอะไรให้กินมั่งนะคะ
Hmm?
มาการองไม่เอาค่ะ จะเอาไอศครีม
Ah oui, là c'est froid.
ทำไมเขาใช้หนาวหนาวล่ะ
ไอศครีมก็ต้องเย็นสิลูก อะไรนะคะ
มาม่าคงไม่ได้
รอได้ อัญญา อัญญาขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ อัญญาขอถ่ายรูปหน่อย
มีมาม่าแต่มาม่าคงจะมาใส่อันที่นี้
อ๋อ ต้องใส่รองเท้ากันเหรอคะ
Voilà.
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ อ่ะยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้มามันยิ้มหวาน อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เป็นอะไรคะ มันเย็นเหรอ มันเย็นเย็นมาก ขอถ่ายรูปหน่อยยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้ม ยิ้มสวย ยิ้มแล้วเหรอ อันนี้ยิ้มหรือยิงฟันอะ อย่างเงี้ย โอเค ขอบคุณค่ะ
ใช่หมอ
อิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของกันต่อนะคะ ไปค่ะ
ไปเลย
รถเข็นค่ะ รถเข็น มาช็อปวันจันทร์นี่แบบคนโล่งมาก ไม่มีคนเลยค่ะ
เข้าไปที่นี่
ใช่ค่ะ ฮะ
The driver can look, no?
Yes.
No, no, have people on the back. Last time.
Last time off.
Of the life, the mask.
เมล็ดผักและดอกไม้ค่ะ อันนี้เหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ นะคะ เหมือนกวางตุ้งเลยอ่ะ
หมู
สตรอเบอรี่ เอาไหมคะ
ใช่ หมู มันหมดแล้วเอาหมูที่บ้าน มันหมดแล้วเอาหมู
Ça, c'est pas bon. Ça, c'est on est bon.
มันหมด แล้วเอาหมู
You want the no?
No, no.
หมูมันหมดแล้วเอาหมูที่บ้าน
องุ่นหมดแล้วเหรอคะ
ใช่
ต้องทำยังไงอ่ะ
ต้นซื้อ
องุ่นอัญญาอยู่ไหนนะ
Y a pas.
ไม่มี
Là-bas.
Le citron vert.
ป๊าป๊า
โหมะละกอลูกเบ้อเริ่มเลยค่ะ อันนี้เป็นมะละกอที่เขากินสุกกันนะคะ เนื้อเขาจะนิ่มๆค่ะตำไม่อร่อย ลูกค้าประจำน้ำส้มใช่ไหมคะ มาทีไรก็ต้องกดทุกทีเลย น้ำส้มสด น้ำส้มแท้ค่ะ
หมู
นะ
จะมาเห็นมาหมุน
เห็นมันหมุนเหรอคะ
ใช่จะมาเห็น
มาม่าไม่มั่นใจแล้วเนี่ยว่าอยากกินหรือว่าอยากเห็น ส้มคั้น
แม่
นี่เป็นมันเทศ มะนาวไม่มีเลยมะนาว ไปโซนเนื้อกันต่อค่ะ
อี ดู
ดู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 
มาดู
Viande séchée ou jambon cru?
ชมบงคิวแม่ไม่แน่ใจว่าเป็นวุ้นเส้นหรือว่าเป็น เส้นขนมจีนนะคะเดี๋ยวเอาไปลองสัก3 แพ็ค แต่เขาบอกว่าเป็นเส้นจากข้าวค่ะแม่คิดว่าขนมจีนนะคะ ถ้าขนมจีนมาขายในห้างลิดเดิลนี่คือแบบเฮเลยนะ เส้นขนมจีนมันหาซื้อยากอะค่ะต้องเป็นร้านไทยเท่านั้นที่ จะสามารถซื้อเส้นได้เนาะ แต่ว่าเส้นวุ้นเส้นเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมันมีตามร้านทั่วไปค่ะ
Attention,
ถ้าร้านนี้มีเส้นขนมจีนนี่คือแบบ <laughs> คือแบบมัน Amazing มากทุกคน
Attention.
ไปตามหา มะนาวเขียวกันค่ะ
Tu veux encore ça? Mets ta ceinture d'abord.
ร้านเนี้ยมะนาวเขียวขาดหลายรอบแล้วอ่ะอาจจะขาดตลาดเนาะต้องไปดูร้านอื่นค่ะแต่หาซื้อง่ายค่ะมันมีร้านทั่วไปนี่แหละ ร้านเนี้ยแม่มา2 ครั้งแล้วมันไม่มีอะค่ะน่าจะแบบ โดนเจ้าอื่นแย่งซื้อไปก่อนหรือยังไงก็ไม่รู้ International International
Oui, ma chérie.
International International
Oui, ma petite chérie.
International Please Please monsieur s'il vous plaît
Papa, c'est foutu ma glace. Papa, il a foutu ma glace.
อะไรนะคะ อันนี้รีบกินเลยลูกไอศครีมมันละลายหมดแล้ว
Pourquoi il y a chapeau qui est accroché?
Pourquoi il y a un chapeau qui est accroché?
Oui.
Il n'y a aucune idée alors.
ถามทุกอย่างที่นางเห็น ถามทุกอย่างจริงๆค่ะ คือเห็นธงสะบัดเห็นใบไม้ปลิวนางก็ถามค่ะ
Il y a un monsieur qui a peut-être perdu, puis ils l'ont accroché là. Je pense.
อันนี้อยากรู้เหรอคะ
ใช่
อยากรู้ว่าอะไรคะ
คุณมีหมวก
เขามีหมวกทำไมหมวกถึงปลิวเหรอ
มาเขาลืม
อ๋อเขาลืม
ใช่
หมวกไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วก็มีคนเอาไปวางไว้ที่เสาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อหมวกใครก็ไม่รู้เนาะ
เป็นของเขา
เป็นของเขาของใครอัญญารู้ไหมคะ
ใช่เป็นของเขา
ของเขาของใครล่ะคะ ของใครใครคือเขา
เป็นขาว
เขาเหรอเขาโอเคเขา คือเขาค่ะ
เป็นเพื่อนของพี่
เป็นเพื่อนของพี่ด้วย
ใช่
อ๋อเขานี่ก็คือเพื่อนของพี่เหรอคะ
ใช่ เขาไปกับโค้ช
เขาไปกับรถ
ใช่เขาลืม
ออกทะเลไปไกลแล้วอัญญา เขาลืมเขาไปกับรถ
ใช่
เหรอ มันปลิวออกมาจากรถหรือเปล่าใช่ไหมหมวกอ่ะ
ใช่
เขาขับรถแล้วมันปลิวออกมาเหรอ
ใช่เขาไม่เห็น
เขาไม่เห็นนะคะ
ป๊าป๊า
เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
Quoi?
ทำไมจะ
Je veux plus ta glace. Non, donne ici, donne ici. Donne ici, on la met devant. Après, tu renverses tout derrière. Can you take and put me? Toi, she put everywhere ici.
อยากกินไอศครีมซื้อให้ก็กินไม่หมดนะอัญญานะใช่ไหม อัญญาก็กินไม่หมด ไปค่ะเอาถุงมาหนึ่งอันด้วยค่ะ เอาถุงมาด้วยค่ะ ได้ไหมคะ อันนั้นไม่ต้องเอาไปค่ะน้ำส้มเอาทำไมไม่ถอดเบลอะคะ แสบเอ้ยแสบ
Oui.
วันนี้แม่ได้มันเทศมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำ ขนมไข่เต่านะคะ ไข่เต่าหรือไข่นกกระทาไม่แน่ใจที่ทำจากมันเทศอะค่ะบ้านแม่เรียกไข่เต่า
Ouais, c'est bien.
ลักษณะเส้นเนี่ยเหมือนเส้นขนมจีนแห้งมากเลยค่ะ อุ้ยหรือมันจะใช่ถ้าใช่นี่ดีใจมากเลยนะคะราคาไม่แพงด้วยนะ
Ouais.
เดี๋ยวต้มอีกสัก5 นาทีเดี๋ยวรู้กันค่ะว่าใช่เส้นขนมจีนหรือเปล่าเนาะ นี่คือเส้นขนมจีนไทยสปาเกตตี
C'est bon ou pas?
คือ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าร้านนี้จะมีขายอ่ะ
Ah, c'est Thaï spaghetti?
Yes, I think stay not too long time อ่ะ อ๋อเรียงแพมเพิร์สให้โดยที่ไม่ต้องบอกเลยนะคะ หมดแล้วต้องทิ้งขยะนะคะแม่ว่าจะทำขนมไข่นกกระทาก็ไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวยกไปทำพรุ่งนี้ดีกว่า
ป๊าป๊า
วันนี้เวลาไม่พอค่ะ นั่นเลยค่ะ
โมดูข้างในที่มันปิด
ใช่ค่ะพี่เอมม่าเขามีการบงการบ้านแม่ก็ต้อง นั่งคุมเขาอะค่ะตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนแม่เอาผงวิเศษป้ายสิวไว้นะ หลังจากส่งเด็กๆเข้านอนแล้วก็เป็นเวลาของแม่ค่ะแม่ก็จะมาสั่งของไทยเนาะ ของไทยจะเข้าทุกวันจันทร์นะคะ สั่งวันจันทร์ตอนเย็นวันอังคารช่วงบ่ายเขาก็จัดลงกล่องแล้วก็ส่งมาให้เราวันพุธตอนเช้าก็ถึงค่ะ นี่ค่ะมะม่วงขมิ้นน่ากินมากมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะเขียวเสวยอย่างเงี้ยโห นี่นะคะ มะกอกน้ำลูกเล็กลูกใหญ่ทุเรียนเนี่ยค่ะ ทุเรียนต้องมาแล้วรอบนี้แก้วมังกรผลไม้เยอะมาก เส้นเล็กเส้นใหญ่เนี่ยค่ะมันเป็นเส้นสดอย่างเงี้ยค่ะแบบอบแห้งก็มีแล้วก็แบบสดก็มีนะคะพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะ ละมุดทุกคน จำไม่ได้ว่ากินละมุดครั้งล่าสุดเมื่อไหร่น่าจะเป็น10 ปีแล้วนะคะ เป็นร้านของคนเวียดนามนะคะ แต่ว่าของไทยนี่เต็มร้านเลย คือเขาอยู่ใกล้อะค่ะ เขาส่งมามันถึงไวแล้วของมันก็จะสด ดอกสโหนเอ้ยไม่ใช่ดอกสโหนดอกสลิดอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะบ้านเราเรียกดอกขจรค่ะ ใช่ใช่ดอกขจรนะคะ ชะอมมาค่ะ ชะอม ชะอมนี่ ชะอมสดสดสดมาก มีสายบัวด้วยนะคะ นี่สายบัว สายบัวก็ไม่ค่อยอยากค่ะ ไม่อยากกิน มะเขือกวางตุ้งไม่ค่อยอยากค่ะ สตอสัก2 แพ็ค ขมิ้น ใบตงใบเตย ผักบุ้งจีน ผักบุ้งเย็นตาโฟมีหมดเลยค่ะ มะละกอ ตะไคร้ เห็ดหูหนู มะกอกเนี่ยค่ะ มะกอกแบบนี้ตำส้มอร่อยนะคะ ตำใส่มะกอกก็มีขายมะขามอ่อนนี่ทุกคน มะขามอ่อนต้องมาแล้วหนึ่ง หนึ่งไม่พอต้องสองค่ะ สองไปเลย มะขามอ่อนสองค่ะ ปลีค่ะ หัวปลี หัวปลีก็มีนะ กระเฉดน้ำ สะเดา สะเดาสดมาก อยากกินไหม ปีนี้ไม่ค่อยอยากสะเดาเลยค่ะ ไม่ค่อยอยากกินสะเดาเลยปีนี้ มะขาม ขนมขาไก่ ข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวแตน ข้าวแตนน้ำแตงโมพริกทอดแม่อีพิมมีหมดเลยนะคะทุกคน สากกระเบือยันเรือรบอะค่ะ มีทุกอย่างจริงๆ ขนมไอ้นี่ก็มีนะคะ ขนมไส้สับปะรดอะขนมปี๊บโบราณอะทุกคนเนี่ย ถ้ายังไงแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจับไอ้แสบไปนอนแล้วแม่ก็จะไปอาบน้ำเช่นกันค่ะ
หนึ่งสอง
บ๊ายบายพี่ๆก่อนเลยเร็ว
สาม สี่ ห้าเจ็ดค่ะ
นับ1 ถึง 10ก่อนหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
นับ1 ถึง 10ให้พี่ๆฟังก่อน
หนึ่ง หนึ่ง
ค่ะ
สอง
ค่ะ
10
สาม
3
สี่
4
อะไรอีกคะ ห้า
5
หก
6
เจ็ด
7
แปด
8
เก้า
9
อะไรอีก เก้าแล้ว 10ค่ะ โอเค ไปนอนได้ค่ะเก้าแล้ว10 10 ก่อน10ก่อน
ไม่มี 10
อ๋อกระดุมมันมีไม่พอ มันไม่ถึง10หรอกลูก
ใช่ไม่ที่นี่ 10
อะไร อ่ะ 10 10โอเค10ไปนอนแล้วนะคะพี่ๆ
เดี๋ยว
เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่ง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอเค
ไปกดเลย
มา
กด